ยิ้มดอกไม้แม่ที่ ยิ้มแหละเอาดอกไม้
ใครกล้าบัวขาวมาเองต่อไปครับ เชิญครับ ไปเลย
เอาครับพี่บัวขาวครับมุมธงเลยนะครับ มุมแดงเลยนะครับพี่ครับพี่เข้าครับเข้าตรงเพศมาเลยครับพี่ขยับมาตรงเพศเลยครับ ครับ
หน้าหนึ่ง
ครับผม เก็บภาพนะครับภาพนะครับ นั่งเลยครับไอ้
ก็สามารถที่จะสวมหมวกกลับคืนได้ครับ ด้านในนะครับก็จะเป็นจุด นิทรรศการนะครับ เกี่ยวกับความเป็นมาของพระบรมสารีริกธาตุนะครับ จุดกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุจริงๆอยู่ตรงหอคำหลวงนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนให้กับทุกท่านที่เข้าร่วมงานกราบสักการะครับ ทุกท่านนะครับสามารถเดินตรงไปได้เลยครับ ประมาณ 900 เมตรครับ
ไม่หันมาที
ก็จะถึง
ไปทำอะไรตั้งนานย่ออยู่ตรงนี้
ครับ ระหว่างทางนะครับที่กราบสักการะนะครับก็จะมีจุดบริการ
อยากนะ ไก่ย่างไหมคะพี่ดูก่อนได้จ้าสองถาดนี่60ค่ะนี่50จ้า
ไม้เท่านี้ ใส่กล่องใส่แก้วเลยก่อน ยังไม่กินตอนนี้ ครับ